สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เหมือนเดิมคือเก่าค่ะ มาพบกับล็อกกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube สำหรับมื้อนี้วันอังคารนะคะ วันอังคารยามดึกยามค่ำคืนเหมือนเดิมเจ้าเก่าค่ะ เจ้าเก่าเวลาเดิมกันบ่ค่ำบ่มืดก็บ่ได้มานั่งอัดคลิปเนาะ ก่อนอื่นกะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจบ่ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของชอชัยชาญ เจปากแดงแล้วก็ล็อคเทียนทะเลนะคะให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตาม ตัวเลขแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะที่เพิ่นให้มาแล้ว ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากชอชัยชาญ ล็อคเทียนทะเลแล้วก็เจปากแดงนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องต่องวด บ่ว่าจะเป็นคลิปใด ชั่วโมงใดเนาะค่ะกะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทาง มาไม่ขาดให้อย่างต่อเนื่องนะคะ ขอให้มันมาเฮงๆปังๆไปกับตัวเลขแนวทางทั้งสามเซียนเนาะถ้าใครชอบบ่ว่าสิเป็นเซียนใดก็จัดเซียนนั้นนะคะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดกับวันพุธที่จะถึงนี้มื้ออื่นนี้เนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเอาไปลุ้นกันเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจปากแดงสำหรับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ สองทุ่มวันจันทร์ที่ผ่านมา อ่า เลขเพิ่นให้ตัวเน้นตัวจอมาสามสองเนาะมันออกสองสี่หลุดไปหนึ่งแต้มเนาะค่ะสำหรับสามสองสองสามเพิ่น ตัวเน้นตัวเจาะบอพานนะคะหลุดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะแต่ว่าของเพิ่นเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ห้าเนาะวิ่งหา เบิ่งย้อนหลังเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนาะสำหรับแนวทางของเจ๊ปากแดงงวดวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของเขาไปเอ้ยของเพิ่นเข้าไปที่ ตัวจับคู่เนาะค่ะจับคู่ให้สามสองตรงๆ อาจจะไม่ใช่ตัวเน้น ตัวเจาะให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนะแต่ว่า ตัวจับคู่เข้าแบบบ่ต้องกลับเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ยี่สิบสองเข้าไปที่วิ่งรูดเนาะ อันนี้ก็จะหลุดไปสำหรับแนวทางเพิ่นหลุดไป ครั้งแรกที่เพิ่นให้มาว่างก็เข้าไปที่วิ่งรูดเนาะครั้งแรกวันที่สิบห้ามกราคม กลางเดือนที่แล้วนะคะ เพิ่นเพิ่งให้มาวางทางช่องเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะคะ เดินดีหลุดไปสองงวดเนาะ สองงวดที่แบบบ่เข้าบ่เน้นบ่เจาะเนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา แต่ว่าตัวเด่นตัววิ่งเพิ่นถือว่าโอเคนะคะ ไปต่อกับแนวทางใหม่สำหรับเจ๊ปากแดง จังใดเราเกกกราบขอบพระคุณแนวทาง จากเจ๊ปากแดงหลายๆเนาะคะที่ให้มาวางทางช่อง มักแนวทางกับเจ๊ปากแดงก็อย่าลืม ติดตามเนาะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยแล้วก็ติดตามอยู่ แคปหน้าจอเอาเลยก็ได้เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางใหม่ของเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาหนึ่งกับหก สองตัวหกหางให้มาหนึ่งเจ็ด หกสามหนึ่งหก หกสองหนึ่งห้าแล้วก็หกศูนย์ค่ะ เน้นเจาะให้แค่สองหางเนาะสำหรับ สองตัวมีหนึ่งหกกับสองหก ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าตัวเน้นตัวเจาะมักไปกับเพิ่นบ่ ให้มาหกหางก็จริงแต่เน้นเจาะให้แค่สองหาง เลขเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับหกหก สามตัวสี่หางมีหนึ่งหกสองหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งหกค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะมี หนึ่งหกสามไอหนึ่งหกสองหนึ่งหกหนึ่งสำหรับสามตัวเนาะเน้นเจาะของเพิ่นสองหาง อ่ะแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับแนวทางใหม่ไปต่อกับ วันพุธสำหรับลาวพัฒนามักกะจัดเอากับของเจปากแดงเนาะค่ะ ไปต่อไม่รอช้าไปกับ ล็อกเทียนทะเลเนาะ ให้มางวดนี้งวดที่สาม งวดแรกเข้าไปที่วิ่งรูดนะคะ งวดแรกคือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองที่ผ่านมา วิ่งรูด ให้ไปที่วิ่งรูด แล้วก็รู้งวดนี้รูดไปเนาะ สำหรับแนวทางของเพิ่น ให้แปดหางวดที่แล้ว มันมาออกงวดนี้ค่ะแปดหาตัวนินตัวจอเพิ่นงวดที่แล้ว แต่ว่า วิ่งแปด วิ่งแปดทั้งบนทั้งล่างนี่ตอนนี้เขาตัว ตัวเด่น ทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับ ของล็อกเทียนทะเล อันนี้ก็ค่ะเกือบเนาะค่ะเกือบแตกแปด สี่ ให้มาแปดสี่ออกแปดห้าแต่งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวนี้ตัวเจาะมาที่แปดห้าเนาะ แปดห้าเต็มเต็มแต่ว่ามาออกงวดนี้ซ้ำเนาะค่ะ แล้วก็วิ่งสอง เอาทั้งสองตัวเนาะตัวเด่นวิ่งทั้งบนทั้งล่าง จัดไปได้เลยนะคะ ผู้ใดที่ติดตามของล็อกเทียนทะเลหรือว่ายังบ่ทันได้เปิดใจก็ลองดู เบิ่งคลิปนี้ไปก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ อ่างวดหน้างวดหน้าคือวันพุธนี้แล้วเนาะว่าไปแล้วก็ลง วกไปวนมา ทน อุตส่าห์ทนฟังก่อนนะคะ เอฟ ซี บอกไปเลยเปื่อย ล็อกกิ๊กก็ได้ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยท่านเว้าบ่ถูกเว้าบ่ บ่ตรงล็อกตรงเป้า เอฟ ซี เพิ่นก็แฮงให้กำลังใจอยู่ว่ากำลังเว้าดีขึ้นแล้วว่าซั่น ซั่วสิได้แต่ละคลิปเนาะค่ะ ลบแล้วลบอีกเว้าไปก็ย้านบ่ถูกเว้าไปแล้วก็ย้านแบบว่า ดูบ่ดีดูบ่งามเนาะ อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางใหม่ของล็อกเทียนทะเลสำหรับลาวพัฒนา ของวันพุธนะคะ เพิ่นให้มาวิ่งรูดมีสี่กับศูนย์ สองตัวหกหางมีสี่สอง สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สองแล้วก็ศูนย์หนึ่งค่ะ ตัวนี้ตัวจอสามหาง สำหรับสองตัวมีสี่สองสี่ศูนย์ แล้วก็ศูนย์สองค่ะเลขเบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางมีศูนย์สี่สามศูนย์สี่สองศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่สี่ เน้นเจาะที่หางเดียวค่ะงวดนี้มีศูนย์สี่สองค่ะ แคปหน้าจอสำหรับ ล็อกเทียนทะเล แนวทาง ไปต่อ ชอ ชัยชาญ เอฟ ซี ผู้เหนียวแน่นของเพิ่นไผที่ยังรอคอยคงจะบ่ ลืมกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ งวดที่แล้วของเพิ่นหลุดไป จากสถิติของเพิ่นให้มาสิบหกงวดแล้วเนาะกับกับงวดนี้ สิบหกงวดหลุดไปแค่สามสำหรับคำว่าหลุดไปแค่สามคือบ่เข้าบ่เข้า จากยางเนาะค่ะคือตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดแต่ว่าที่เขาที่ผ่านก็คือเพิ่นบ่เคยถิ่ม ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเด่นที่วิ่งรูดแล้วก็ งวดที่แล้วเพิ่นยังเข้าที่ ตัวจับคู่เนาะค่ะสองสามสำหรับชอชัยชาญ เนี่ยค่ะคือหลุดไปคือไม่เข้า นะคะ เข้าไปที่วิ่งรูดบ่ขาดเนาะตัวเด่นตัวเด่นตัววิ่งของเพิ่น เข้าไปแบบ นะคะ สำหรับแนวทางย้อนหลังของเพิ่นก็สียาวแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าของเพิ่นเดินดีอยู่ค่ะ คันแคปทันหรือผู้ใดอยากเอาไปเป็นแนวทางที่เอาไว้ถ้าเบิ่งเนาะสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสำหรับคนเก่าเพิ่นก็สิตามอยู่แล้วนะคะตามอยู่แล้วสำหรับชอชัยชาญ เข้าไปที่เน้นที่เจาะบางตัวก็จับคู่เลขเบิ้ลแต่วิ่งรูดบ่ขาดเนาะ สิบหกงวดหลุดไปสาม มาเบิ่งงวดที่สิบเจ็ดนะคะว่าเพิ่นสิมานสิเฮงสิปัง เข้าไปเต็มๆบ่สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของชอชัยชาญ วิ่งรูดเนาะค่ะ เพิ่นให้มาหนึ่งกับสาม สองตัวหกหางให้มาหนึ่งสาม สามห้า หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามสองค่ะ เน้นเจาะที่สามหางก็คือหนึ่งสามกับสาม สามห้า สามสอง ตัวเน้นตัวเจาะเนาะสำหรับสองหางเพิ่นเลขเพิ่นก็สิมีหนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวสี่หาง หนึ่งสามห้า หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งสาม เน้นเจาะอยู่สองหางมีหนึ่งสามห้าแล้วก็หนึ่งสามสองค่ะ อ่า แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับของชอชัยชาญ เนาะไปต่อของเพิ่นว่าสิ ปังปัง ต่องวดสำหรับ ของชอชัยชาญแล้วก็ล็อคเทียนทะเล เจ๊ปากแดง มองเห็นแนวทางกันบ่ อ่าแคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของทั้งสามเซียนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆเฮงๆมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเหมือนเดิมนะคะ เลขทุกตัวเฮาก็เอามาเป็นแค่แนวทางเนาะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุด เรากีก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะค่ะกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเจ๊ปากแดง ล็อคเทียนทะเลแล้วก็ของชอชัยชาญเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องหลายๆ กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามบ่ว่าจะเป็นคลิปใด ของเซียนใดนะคะกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ